ห้อยป่ามาอยู่บ่
สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ
ครับ
นี่ครับ
เขาไปจูดผมเลยไปอยู่ผมเลยมาเฮ็ดเวียก
เมนู อาหารวันนี้ที่บ้านสวนพิพิธครับผม ต้อนรับดีดีครับ
ตายได้เป็นแล้วแล้วแล้ว
นี่ครับ มี
แล้วรับบุญไฟแล้ว
เห็ดโคนน้อยครับผม สีเฮ็ด เฮ็ดเมนูหมกหม้อครับ แต่ซั่นอ่อนบ่ครับ หมกเอาครับ นี่ เกียบเต็มเลย แต่ซั่นอ่อนมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้เห็ดอันนี้หลายครับผม เห็ดโคนน้อย
ตอนขึ้นเป็น
เอาสิเฮ็ด แกงใส่ใบบักขามอ่อนก็ได้ครับ ซดน้ำโก้ แซ่บแน่นอน นี่ครับ อยู่บ้านสวนพิพิธครับผม ฮัลโหลครับ
ค่ะ ฮัลโหลเป็นฝรั่งนะคะคนลาวค่ะคนอีสานค่ะเป็นคนลาว
ครับ
เขาเรียกว่าเราอินเตอร์เราอินเตอร์
ค่ะ
อืม
สักนิดนึง
อันนี้เซียนต้มสิลาบนกเป็ดจ้า
อันนี้ อ๋อ นะครับ ลาบนกเป็ดน้ำครับ
ค่ะ นกเป็ดหน้าจ้า
ครับ กำลังต้มน้ำเดือดๆใส่ตะไคร้นะครับ ใส่ข่า อันนี้จะเป็นเมนูเห็ดขมครับผม แล้วเราต้องต้มให้มันจืดก่อนครับ
ค่ะค่ะ
ที่แรกใส่มะเขือพวงครับผมน้ำ
จืดๆแล้วเด้อค่ะนะ
ครับ น้ำสองมาใส่ใบส้มโมงครับ
ค่ะ
อืม ลองเบิ่งนะครับเด้อสูตรนี้ สูตรของพี่พิษเองครับ
ต้มมัน
แม่นค่ะ
มันจะไม่ได้ขม
แม่นค่ะ
อืม ครับ นี่นะครับ นกเป็ด ลาบนกเป็ด นกเป็ดน้ำครับ โดยฝีมือของพี่สั้นครับผม ครับ
ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เชฟ เชฟลาบนกเป็ดครับผมพี่สั้นครับผม
มื้อนี้ได้มื้อนี้ได้นกเป็ดน้อยนกเป็ดน้ำมาครับตัวน้อย
แม่น บ่เป็นหยังครับ แซ่บคือเก่า หอมคือเก่าล่ะครับ นี่ยังบ่เคยได้รับกินเมนูนี้เลยครับ ยังบ่เคยเอาลงให้เบิ่งเลยนั่นล่ะครับ โอ้ บีใหญ่เนาะ
มันจะขม
อืม ครับ สูตรลาบนกเป็ดน้ำครับผม นี่ครับ
ตามฮอตอะ
เราต้องฟักให้ละเอียดก่อนครับ อันดับแรก ส่วนกระดูกจะเป็น
ไปใส่บ่น้อ
ต้ม
ต้มน้ำซุปครับ
ครับ ต้มสดน้ำ
อัน
น้อง
ด้ามด้ามมันมันจะมีอันนี้
น้องลาข่อยได้ใส่บ่น้องไปโม่งมั้งโอ้ยป้าคือห้องหุ่นๆแต่เนาะคือห้องคนทางนี้บ่เนาะ
นะ ครับ
อันนี้ต้องลอกมา
อันนี้หมกฮวกพอดีเลยครับ
ค่ะ
ตกแห้งเดี๋ยวจะพาไปไต่กบ
แม่นอยู่ สาวไทบ้านพาม่วนเพิ่นมักจับอยู่ดอก จับกบ
ไปเกี้ยงไฟใส่ก็จับบ่จับเอาเลยติ
อืม
ชิมได้ไป
ได้ ถ้าหนีใจยังกระซิบเลยจ้ะ
อืม
ควร
นี่สิเป็นน้ำซุป
อืม
ต้ม
เสร็จยังคะ
กระดูกกระดูกนกเหรอครับ
มีข่ามีใบใบหมู
ครับ
ค่ะเตาปิกนิกค่ะเพราะว่าพี่พีชขาดแคลนคุณทรัพย์ด้วยค่ะ
ใบส้มหมู อืม
ก็เลยต้องเฮ็ดแบบ
นี่แหละค่ะแบบ
โอ้ยครับ
บ้านๆแม่จ้า
เดือดเดือดดีขนาดครับ
นี่โอ
ค่ะ
ผม
เคแล้วค่ะพี่พี
ผู้ใดสิว่าโอ้จักเอาเตาอิหยังมากกะกะอย่าว่าพี่พีชอะค่ะเพราะว่าพี่พีชมีซ้ำนี่ล่ะ
นี่แหละครับ
เพราะว่าบ้านใหม่ท่านอีกคืนค่ะ
อืม จะขึ้นวันไหนล่ะครับเนี่ย
อันว่ารอบปีใหม่พุ่นล่ะค่ะเชิญทุกคนนะคะเด้อสิคืนแบบอีสานอีสานบ้านนอกเฮานี่ล่ะ
อืม ครับ
อืมเดี๋ยวที่มาถือถือหมอน
หอบเสียหอบหมอนนี่ล่ะค่ะ
อืม
ถือหมอนถือหมอน
จ้า อันนี้
บ่ได้ขึ้นหรอกครับเพราะว่าบ่บ่ได้สูงปานใดบ้านชั้นเดียวครับ
จ้าบ่ได้คืนค่ะข่าวค่ะข่าวบ้านค่ะ
เข้าบ้านครับผมเข้าบ้าน
จ้าเว้า
เข้าบ้านใหม่ที่
ใหม่ <laughs>
ข่าวบ้านใหม่จ้ะ มาข่าวน้ำกันได้จ้า
ครับ
เมื่อไรสิบอกอีกเทียนึงค่ะ
นี่ครับ ต้อนรับดีดีครับผมมีเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับวันนี้
ว่าอยู่ถามว่า
ได้มาชิมฝีมือพี่พิชพี่ซันอีกแล้วครับวันนี้
อันนั้นแล้วนี่นี่นี่จำมันได้
โดนๆเทื่อได้มา
เขาไม่ทานหรือพี่
เล่นเยี่ยมบ้านสวนพี่พิชพี่ซันครับผม
ว่าเป็นอย่าง
ต้อนรับเมนูหลากหลายเลยนะครับ
กินเปรี้ยวกัน
อืม
ปกติปกติอยู่แต่สองคนนะครับก็เลยหมอน้อยมื้อนี้มีแขก
ครับ อืมนี่ครับส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว
มีแขกมาเยือน
แม่ก็กินข้าวแดงนี่ซุมื้อซุมื้อเลยจังของเมื่อ
โอ้นี่แหละครับจั่งได้ กินแบบนี้แล้วเนาะ
บรรยากาศค่ะ
แม่นครับต้องกิน
ไม่ได้เย็น
ด่ากันก็มีคนหนึ่งยินค่ะเพราะว่าประดาแห้ง
อืม เออ
ด่าค่อยๆค่ะเฮ้ยด่าค่อยๆ
ด่าด่ากระซิบข้างหูแม่นบ่ครับ <laughs> นี่ครับเบิ่งเอาครับผมจักมักบ่มักบักพริกก็เลยเอากินให้เบิ่งกันดู เอาพริกสดแม่มากินกับอั่น
ดักแด้
ดักแด้แหม โอ
บ้านบ้านเฮาบ่เคยพ้อหัวแต่เห็นนี่ล่ะค่ะ
้ อืม
อือหือแซ่บเลย
มันสิมันพริก
สาวสาวทางใดนี่ครับนี่ <laughs>
พี่สั้นกับปูบ่พริกบ่เผ็ดบ่เผ็ดเขาเจ้าว่า
เออเผ็ดอยู่บ่บักพริกพี่ซันเด้อนี่
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดว่าซั้น
มีหน้าเราบ่ได้ลูก
<laughs>
แม่แม่ซักเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ ครับครับ
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะพี่ว่านะ
นี่ครับต้มน้ำซุป
ว่าเดี๋ยว นี่ไหมคะ
โครงนกโครงกระดูกนกเป็ดครับผมส่วนเนื้อไปอะเป็นลาบ นี่ครับ มากินยามใดสุดยอดอีหลีครับผมฝีมือพี่ซันครับผม
อันนี้จัดเพราะว่าอันนี้ใส่ตั้งแต่ปรุงเครื่องครับ
พ่อครัว
ไม่ยาก
นี่ครับ เห็ดขมก็กำลังดีแล้วครับ เดี๋ยวสิจืดแล้วล่ะ เมนู ต้ม
ต้มน้ำซุป
ครับน้ำซุป เอ่อ ด้วยโครง โครงกระดูกนกเป็ดครับผมนี่ครับสูตร พี่ซันกินหลายเทื่อแล้วครับแซ่บขนาด หอมหอมครับผมนี่ครับ ใส่ใบส้มโมงครับส้ม ส่วนเนื้อจะเป็นลาบครับผม
สั้นก็สิ
ขั้นตอนลาบ
หมูครับบัดนี้
อืม
ทำไปเรื่อยๆครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ป้า
เมนูต่อไปครับผมพี่พิษ
หมกเห็ดจ้า
จะทำเมนู หมกหม้อ
หมกหม้อเอานะคะ
ครับบ่ต้อง
ปาดใบตองมันสิบ่ได้หาใบตองใหญ่เลยโอ้หมกหม้อหม้อก็หม้อบักใหญ่
เออ ครับ
หม้อกับหม้อบักใหญ่ค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องทำเบิดก็ได้นะครับ <laughs> มันหลายเกิน
ค่ะมันมันหลายโพดเนาะ
<laughs> มันสดอ่อนครับผม
มือ
เฮ็ด
อืม
แต่สะออน
เฮ็ดไปวัดบ่ติ
อืม อืม
อันพี่พิษมีอันภาษาไทยวันละคำมาเสนอไหมคะ
ว่า
ว่า
อันมื้อนั้นไปฮับน้อง
ครับ
ก็เลยมีคนมาถามพี่พิษว่ามาท่าใคร
อืม
พี่เราว่ามาท่าน้องเขาก็เลยบอกว่าพูดถูกไหมพี่เราว่าแล้วถามถูกไหม
อืม
<laughs> อันนี้ค่ะคือภาษาไทยวันละคำเขาบอกว่า
<laughs> มาถ่า
ค่ะหรือว่ารอ
มาถาไผนี่คือ
เออ
ใช่ไหมคะ
มารอใครแต่น้องเขาถามว่าอนุบาลหนึ่งนะคะ
เออ ค่ะ
มาท่าใครครับพี่พี่เราบอกว่ามาท่าน้องค่ะ
<laughs>
ค่ะจบข่าวค่ะหูจักเด็กหน่อยก็หูจักถาม
นั่นล่ะ ครับ โอเคแหละครับถ้ามัน
ค่ะ
เดี๋ยว
มกหมอนะคะเนาะ
ครับ นี่ครับ
จำมาเลยเอา
หมกหม้อ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดแบบนั้นสิ
<laughs> อันภาษาผู้ไทยก็มานั่งดิ้นพิเลิศตัวนี่ว่าซั่น
บอกค่ะ
มานั่งท่ามู่คือกันนั่นล่ะ <laughs> ก็ต่อไปแบบนี้คือกันล่ะครับ เออพะเลิศจินี่ ครับน้ำซุปครับ
นัวนี่พอดีครับบัดนี้
ครับต้มต้มน้ำซุปโครงกระดูกนกเป็ดครับผมต้มส้มล่ะครับ
ต้มสม
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้ยตีแม่บอกพ่ริกเนี่ย
นี นี่ครับหมกหม้อสูตรพิพิธครับผมต้องมี
สาวไทยบ้านว่าพ่ออยู่บอกว่าสัน
สาวไทยบ้านพ่ออยู่บ่ว่าซั่นเอ้า
ตายแล้ว
อยู่ในถุงมีเยอะอยู่ดอก
ค่ะ
อืม
ไอ้แล้วกินกับอ่ะเนาะ
นี่เลยครับหมกหมกหม้อเห็ดโคนครับผมเห็ดโคนน้อยครับเดี๋ยวครับสูตรของพี่พิษครับเดี๋ยวสิเป็นเมนูต่อไปของพี่ซันครับผมนี่ครับ
ครับ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับลาบ
ลำนกเป็นน้ำครับ
แมนนี่ครับมีหอมมีเอ่ออะไรพริกสดครับผมอืมครับก็คือยังเขาลาบก้อยแหล้วครับปรุงคือกันล่ะแต่ว่าสูตรพี่ซันแต่มีพิเศษนิดนึงครับแต่ว่ากินดูเคยกินแต่ก่อนหน้านี้แซ่บ
ครับ
ทุกเมนูครับผมเฮ็ดสะอาดพร้อมครับเฮ็ดหน้าหน้าตาน่าทานด้วยครับกระปรุงแบบเดียวกันแหล้วครับ โอ้มีใส่มะนาวด้วยนี่ครับ
นิดนึงครับหอมมะนาวหน่อยนึง
อืม แม่น
ลาบลาบเราต้องหอมมะนาวครับ
แม่น ยันนี่ขายประมาณ ร้อยหนึ่งครับผม ถูกสุดแล้วเดะนี่
อืมหากินยากพร้อมครับนกเป็ดกว่าสิได้มานะครับ
แม่น
ผู้เขาเจ้าไปหามาให้กัน หายากคือกันครับ
แม่น ซั่วสิได้เด้อ นี่ล่ะครับ อืมหอมแล้วครับผม หอมกลิ่นข้าวคั่ว อืม
สอนมาให้บ่าวชิมครับ
โอ้เดี๋ยวเป็นหยังครับ ผ่านเลยครับได้การเลยคือเก่าครับหอมแล้วผมว่า
ครับผ่านครับ
ผ่านโปรแน่นอน
ได้ดอกพี่พี่พี่มันหลายอย่างแล้วค่ะ
เออย่างครับ บ่ย่างกับแกล้มนี่ก็ได้
บ่ย่างบ่ได้ค่ะ
นี่ครับมี
นี่ผมว่ากินข้าวอยู่เด้
เหลืออันนี้ครับผม
มีเด็กน้อยมาอีกอยู่เด้
ก้อยเห็ดขมสูตร
โอ้ย
เด็กน้อยสองตัว
อืม
ซ่อนไปกินที่ใส่
นี่เนาะสองตัวก็มีสองคนบ่
เออเด็กน้อยสองตัวก็ลุยสองคน
ครับ
ว่ามันเต้นนั่นเตาง่อยนี่คักคือหยังนี่
นี่แหละครับ ครับ
ไอ้ด่างดีคิดว่านะ
เหลือเมนูกับแกล้มครับผม
กับแก้มวันนี้
ไปลองหนทางยังสบายได้ไปลองกันก่อน
เพิ่นว่าบ่แม่นปลาหมึกมันเป็นปลาอีหยังค่ะ
ที่ลองอยู่ไง
จ้ะครับแต่ว่า
ถ้าไทบ้านว่าบ่แม่นปลาหมึกเด้ว่าซั่น
เจ้าเวทเขาหลอกว่าเขาหนา
ยำแรกๆแล้วกลืนรสครับ
ค่ะ
เขาหนากับไปอ่ะ
ว่าพี่พีจะวางซั่นล่ะแซ่บเบิดล่ะจ้า
ครับ
พี่พีทลองเล่าคำว่าออกโตพูดอยู่
จ้า จะพูด
Octopus
อ๋อจะพูดว่าพี่พีชว่าภาษาปฏิบ่เป็นเนาะค่ะ
เมนูต่อไป อืม
แต่สีบ่มีหอมนะครับ
ครับผม
แล้วสิแย่งหอมให้
โอ้โห <laughs> ครับผม พอดีสาวไทบ้านพาม่วนเพิ่นไม่กินหอมไม่เป็นไรครับผม
ป้าพี่กับซีคนยังกินเลย
อืม แล้วกินเยอะมากเลย
ไม่กินว่ามันวันพาวันศีล
ว่ามันพาบ้านศิล
อืม <laughs>
มาได้จ้าผู้ใดก็ดี
นี่ครับ มาครับมาบ้านสวนพี่พิชพี่สั้นครับผม
ซอยเนี้ย
บอกบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่อย่าว่าได้ว่าเก้า
อืม
สองสองสองค่ะ
เก้า หรือว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือว่าเก้าห้า
อืม เดี๋ยวงวดหน้าครับผมสองสองสอง
จ้า
งวดนี้หนึ่งหนึ่งเจ็ด
บ้านเลขที่พี่พีสองสองสองนะคะ
อืม นี่ครับมีก้อยเห็ดขมสูตรพี่ซันครับผม
โสดค่ะโสด
อืม
อยู่ผู้เดียวค่ะโสด
ครับบ้านสวนพี่พิชพี่ซัน ใกล้แล้วครับเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่พุ่นละครับโอ้เข้าบ้านใหม่บ่แม่นขึ้นครับผม
ข้าวเหนียว
นี่ครับ นี่อย่าลืมมักนาวนะครับเด้อก้อยเห็ดขม
เราหูก่อนเถอะเนาะมาดิ เห็นดีแล้วนะ
แม่น ถ้าแม่นไปต้มสู้ก้อยบ่ได้ครับ สู้ก้อยบ่ได้เห็ดอันนี้เห็ดยูคาลิปตัสครับผม อยู่ตลาดเยอะแยะเลยครับกับเห็ดไอ้เห็ดโคน อืมครับ อืมซิมเลยเด้อครับเด้อซิมเลย
อืมเดี๋ยว
นั่นละผม
จักหน่อยหนึง
อืม โอ้
บ่จวด
บ่จวดปานใดบ่เป็นหยังครับนี่พริกสดหลายอยู่ <laughs> นี่ครับ ยินดีต้อนรับนะครับเด้อบ้านสวนพี่พิชพี่สั้นอยากมาซิมฝีมือพี่สั้นกับพี่พิช ในการครับแซ่บแน่นอน
บ้านยังทันได้แล้วยังส่ำนี้ครับเหมือนบ้านแล้วนี่เฮี้ยงคักนี่ครับ
อืม
ต้อนรับทุกคนคือเก่าแหละครับบ่แล้วก็ต้อนรับครับ
แม่น แม่นครับหน้าบ้านโน้นี่ครับบอนดังสุดยอดมากเลยครับ ครับผมโอเคแล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศนี่นะครับสินั่งกินอยู่หน้าบ้านนี่จั่งซี้นะครับ อืม ครับบ้านสวนพี่พิชพี่สั้นครับผมต้อนรับดีมากๆเลย
เป็นหยังค่ะโดนๆจั่งมาเที่ยก็ได้บ่ต้องมาดู๋ดอกค่ะ
ทาซิมเลยค่ะ สุกบ่ทัน
<laughs>
อืม
แต่ซิมเด้อค่ะ
<chuckles>
อันบ่มีแนวทาไหมคะตวดๆๆน่ะไหมคะ
บ่เป็นหยังครับนี่ครับ
อ่า อะไรก็ชื่อภาษาปากีส
Octopus
กูดกูดนี่ล่ะค่ะ
Octopus
Octopus
อันนี้คือหมกเห็ดค่ะ
<chuckles>
หมกหม้อหมกหม้อหมก
อืม
หมกหม้อค่ะ
หม้อเห็ดโอ้ยมักพริกพอปะนั่นมักพอนั่นน่ะ
อัน รอให้ บักพริกบ่พอค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอามาใส่อีกอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะเห็ดก็เป็นเห็ดเด้อค่ะดอกก็เป็นดอกอยู่ค่ะ
ลูกโดด
อืม
โอ้งามผักแห้งเนาะ
ต้องรอให้มันแห้มๆจักหน่อยค่ะ
ใช่แห้งๆค่ะ
เดี๋ยวจะเหลือ
มันค่อยสุก
แห้ง
ผักคุณตู่มาใส่ยิ่งหอมกว่าเก่าครับผม
ค่ะผักคุณตู่ค่ะ
ๆแห้งๆเนาะอุ้ย
บ่ต้องปรุงมากมายครับมันสิหวานไปเองครับเห็ด
ค่ะใจเย็นๆค่ะ
แม่นครับ เลยครับผมมาเบิ่งเมนูอาหารครับผมวันนี้โอ้ต้อนรับดีมากๆครับผม
ปลา
พี่พิชพี่สั้นแล้วก็ พี่บุรุษไปรษณีย์พร้อมครับผมนี่ครับ
ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับผม
จำได้แล้วจำได้แล้ว
นี่ครับเฮ็ดงานอยู่บุรุษไปรษณีย์ครับผมอยู่เอ้ยอยู่ไปรษณีย์วังสามหมอครับผม
จำได้แล้ว
ครับผมวังสามหมอครับ
ครับ นี่ครับเพิ่นได้แนวมาต้อน
ครับผม
มียำ
ตำ
ยำปูม้าแล้วก็ส้มตำตำตำซั่วนะครับ
ยำปูม้า อืม
อืมนี่ครับ เบิ่งเมนูของพี่พิชพี่สั้นครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้นี่
โอ้โฮเฮ็ดครับ <laughs>
นี่ ก้อยเห็ดขมครับผมวันนี้หมกหมกเห็ดโคนน้อย นะครับ
หมกหม้อ
เออหมกหม้อหมกหม้อ
อันนี้อันออมออมกบพี่
อ่อมกบ
พี่สันเห็ด
ครับผมนี่ไฮไลท์ของพี่สั้นครับผมนี่สิเป็น
อืม
ของหายากครับผมลาบตัวสิได้กินนะครับนี่ลาบ ลาบ ลาบนกเป็ด
เหมือนเป็ดนินจานกเป็ดนะมันเป็นเป็ดนินจาเลย
นกเป็ดน้ำครับผมแล้วก็น้ำซุปครับผม ครับ
ต้มเห็ด
นี่น้ำจิ้มปลาหมึกยังยังยังเหลือปลาหมึกอีกครับผมปลาหมึกย่างนะครับ
โอ้ย
โอ้ยครับ ต้มข่านี่แหละครับข่าสาวไทยบ้านเพิ่นบ้าน
อันนี้กันอันนี้ค่าอีหลีครับเนี่ยค่าอันนี้ค่าสาวไทบ้านครับนี่ต้นมะอ้อยเด้อ
อะไร
อะไรครับผม ต้องขอบคุณ
ครับ
พี่พีทพี่ซันด้วยต้อนรับดีมาก
พี่พี่ซันครับผมนี่ครับบ้านสวนนี่ครับใกล้สิแล้วแล้วครับ เดี๋ยวเข้าบ้านใหม่
แมนแมน
<laughs> อีกบ่โดนครับ อีกบ่โดนเสร็จเฮ็ดเอาเองพร้อมแม่นบ่ครับเนี่ย
เอาบ้านไหม
เฮ็ด
อืม
เฮ็ดเองครับ
ครับ ก็เติมไปเฮ็ดเอง เพราะว่า
เฮ็ดเองมันเลยน่านได้อยู่จ้ะ
อ๋อเลยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่พิษอีก
ขอบคุณค่ะ
อีกครับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้อนรับดี
ต้อนรับเสมอเด้อค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมครับผมนี่ครับ นี่ครับต้องขอบคุณผ้าแพร
ใช่ขอบคุณ
ค่ะ
สวยๆอืม
ค่ะขอบคุณนะ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
นี่
ผ่าข้าวด้ามค่ะ
ขอบคุณ
ภาษาอีสานว่าผ่าข้าวด้าม
แม่นอยู่
ผักคาดำเหรอ
ค่ะผ้าข้าวด้าม ตำเองค่ะ
อืม แม่น
อืม
นั่นแหละครับ
ค่ะค่ะ
อันเสนอราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทครับผม
เอื้อยค่ะตำ
สองร้อยบาทสวยมากๆครับ
สองร้อยบาทพร้อมส่งเด้อค่ะ ถ้าฮักกันก็ให้สามร้อยก็บ่เป็นหยังค่ะขอบคุณ
บืน ใ
ครับครับ
ค่ะ
น
ขอบคุณครับ <laughs> แม่นครับผม
สวยค่ะสวยมาก งาม
มาครับเริ่มได้ครับผม
โอเคค่ะมา
มา
เด็กๆกินกัน ยำไข่ดาว ฉันปั้นเขาไว้ที่นะ
ครับบรรยากาศบ้านสวนพี่พิษพี่ซันครับผม
ประมาณชั่วโมงนึงเราถึงจะกินเบิดเลย
นี่นะครับ
เป็นมักช่วง
อืมหาพรมาบ่ในบ้านอยู่นี่น่ะ
เริ่มได้ครับผมอืม
บ้านพี่พิษนี่
อืม
เดี๋ยวน้องแห้ง
ครับบรรยากาศ
นี่นี่มันไก่สิ
หมดเนาะ
เห็นไหมครับเริ่มได้ครับผมเอาเลย
เริ่มซกแตงแตงแตง
<laughs>
โอ้เริ่มมาทันได้ปลาหมึกขั้นนี้สุก
อืม
เหลืออยู่นะ
ยัง
ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ
หลายอย่างครับผมหลายอย่าง
อยู่เรื่อยๆดิ อืมที่ไว้เน้น
เอา
มาครับกินข้าวบ้านสวน
มันหวานเนี่ย
ลาบนกอยู่ใส่เบิดเอาเข้ามา
บ้านพี่พี่พี่สั้นครับผม
เอาเลยค่ะ
ต้อนรับดีมากๆอาหารหลากหลายเลยครับเต็มเลย
ลาบนกไหม
โอ้อร่อยยัง
คือมาหลายแท้
เอามาคันนี้ได้ล่ะ
ทาน
พี่สั้นกินเบิดแล้ว
เว้นไปหน่อย
เอาได้
เลยเขา
นี่เขา
เริ่มจะค่ายเครื่องแล้วล่ำเนาะ
มาได้อค่ะ
คิดจะเว้นไร
อืม
นะครับ
ด้วยแล้วแต่ละอย่างไหม
เฮ็ดเรียบไปยัง
แมน มันเห็นแต่ไม่ได้
สาวให้บ้านซิมสดๆแล้วว่าบ่เผ็ดเลยครับ
เอ้าเดี๋ยวเอาเอาเฮ็ดไปทางก่อย
เอาไว้หันหลัง
มันมาถึง
ไม่เยอะ
เอาไว้หันหลังที่เยอะหรอ อ้อมกบที่สั่นมันมาหา
ค่ะ โอ้พี่พีทค่ะ
อ้อมพี่
ค่ะพี่พีทเฮ็ดเอง พี่สันบ่ได้เฮ็ดค่ะ
ฮะ
พี่สันบ่ได้เฮ็ด โอ้ขอโทษค่ะ
ครับ ก้อยเห็ดขม
กบบ้าน
แม่งพริกค่ะ
ถ้าดาเอานี่ไหม
กินบ่เป็น
เอาหน่อไม้ไหม
แม่บอกกินบ่มีต้องกินได้
มือ
มันทนข้าวหลุดเลย
เอาพักไปหาอายเนี่ย
ครับผม
แม่ ก็ไม่เอานะเอาไหม
ครับ
ตาถึงอยู่ตาเอานั่นก็ได้
โอ้ยอยากไปมึงมานั่งสุกเถอะเนาะ จะเปล่าสุกด้วยเด็กหน่อยเมียก็ต้องสุก
โอ้สุกเลย
น่ากันเล่นได้เกม
อย่าเพิ่งกินได้เติมกันเด้อ
เป้าสุกล้วน ข้าม
พอค่ะ
ข้ามเล่นเกมอยู่
ไม่ได้เติมของเจ้าของ
ได้ได้ได้
มาข้างกระเดไปกับเจ้าอีกเท่า
เอาละดานี่ยอดมัน
โอ้โห
บ่แม่ขอโทษ
เอามาเลย แข็งด้วยค่ะ
ใส่หัวนะ
หมกหม้อสูตรพิพิธครับผม
นอขาอ่อนมาดีเล็งใส่ล้านคนนี้เหมาเบิดล้าน
หอม
สาวไทยบ้านเพิ่งรู้จักยอดอ้อย
หวานครับผม
นอดอ้อย
แซ่บปะค่ะ เห็นไหมคะยอกเพิ่นน่ะไปเป็นถ้วยก่อน
หอม หวานเลยอ่ะ
อืมได้อีก หมกหมก
ค่ะ
แห้ง
ใส่ไข่ครับเนี่ยครับ
หอมเหมือนผักคุณตูครับผม
มันเป็นแต่กับเขาค่ะความรักก็ต้องเติมเต็มให้มัน
เบ
แซ่บค่ะ
ย
ปลูกต้นรักครับผม
ค่ะ
โอ้ยอิ่มแล้วล่ะเขาดิ
อ่ะความรักมันก็เป็นจั่งซั้นแหละค่ะ
โอ้ย
หลายอย่างขนาดครับผมโอ้ย
ค่ะ กินหยังกับบ่คูให้ก่อนอิหยังก็
แต่คือกินแล้ว
วัดบ้านศิลป์
ไอ้ก้อน ไอ้ก็ฟ้ามันสิน
พาบ้านศิลป์จ้ะพี่สั้นว่า เพิ่นว่า มีอยู่มีกินบ่ค่ะแบบนี้ เงินใส่บ่มีกระทางมันค่ะ <laughs> เขาจะมีกิน
แล้วกินแมนค่ะ มันแซ่บ
สำคัญอยู่น้ำปากท้องล่ะ
ค่ะ
กินอิ่มแล้วมันก็มีแรงเฮ็ดงาน
ค่ะ มันเว้าดี
กินบ่อิ่มบ่เต็ม
โอ้ยบาดมือคม
โอ้ย
พี่พี่สั้นคมข้างหลายบาดมือพี่
นี่ดีกันเนาะ ไปนำมาทันเล่น ว่ามันอีหยังบาทก็ได้วะ
ครับลาบนกน้ำกินครับ
มันใบบวงน้อยบ่ติ
ว่าอยู่
ผักเม็ก
ว่าอีหยังกี่บาทนี้
ยายไปเอาอยู่ยายจะไปเอามาหมด
ผู้บางอย่างยังบวงขึ้นหน่อยแท้
นี่เด้อ นี่เด้อบวงนิดหน่อยอ่ะทอดนิดหน่อยแล้วนี่
เอามา
อืม
เอามา
เอากับจ่า
อ๋อนี่แม่พิเศษแม่ตามาให้นี่แม่
เดี๋ยวเอามา
มันมีหลานน้อยผู้หนึงก็เลยเอามาไว้
เอาเมื่อน้ำเลยเหรอ
เอาเมื่อนั้นเลยสิ โอ้ยจะกินผู้เดียวละปลาหมึกนี่ไฟบ่เดียดแต่เคียนี่
ไฟมันหมอบนี่หอนไฟไฟบอแห้ง
มันมีได้ล่ะ
ท่านถึงน้ำบ่
อันทานมันบ่ห้ง
อืม
พี่สั้นไปซื้อทานไฟหมอดมา
เพิ่นสิมาอยู่บ่เนี่ย
เพิ่นบอกว่าพี่ทอดมาเพิ่นสิบอกถ้าพี่ทอดมา
ท่าน ท่านมะม่วนที่เอาใส่ถุงพลาสติกได้บ่นั่นก็ใหม่น้ำ
ไอ้ทอดไปยัง
น้ำทางครับ
ซื้อของมา
พี่ทอดไปซื้อกับเขาวข้างนอก หัวหน้าก็นั่งอยู่นั่นล่ะบอกไว้ให้หัวเอื้อนหัวหน้ามาพร้อม คันเว้าเลี้ยงสมปลาทางหัวหน้ามาเลยว่าซั่น
เพิ่นมักตัวเดเอาไปฝากเพิ่นน่ะ
โอ้ย
อืม
มันแซ่บ
คุณไม่ฝากเพื่อนตัวครับ
มันบ่ข้าวแหม
มันหอมมันแซ่บไหมเขาปิ้งกับแซ่บกินสดๆกับแซ่บ
มื้อนี้วิทย์สิเมื่อบ้านนี่เสียมาอยู่
กระดาษครับผมเขาแซ่บเลยมือ
แซ่บไปอิ่มแล้ว
อืม
ปลาบึก
ครับโอ้ เมนูมีแต่แนวแซ่บๆทุกอย่างเลยครับ วันนี้
แก้วบ่เป็นอย่างหรอก
กินอิ่มเบิดแล้วเดะยังเหลืออยู่
ครับ อยู่บ้านสวนนี่ครับพี่พิชพี่ซันนี่นะครับ
หลายค่ะ
อืม อย่างมื้อนั้นครับผมทำกับข้าวอร่อยแซ่บๆทุกอย่างเลยครับ
มาก
วันนี้ต้อนรับ
กินบ่เบิดก็ห่อเด้อจ้ะ
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวห่อหมกฮวกก็ได้ครับ
ค่ะ
งงว่า
บ่มีหมกฮวกค่ะมีแต่หมกเห็ดค่ะ
ครับผม
อ๋อมึงเห็นตัวไป
แซ่บนี่
อืม
ฝากป้า
แซ่บเลยแซ่บมากหมกหม้อเนาะแบบแห้งๆนี่แซ่บนี่แหละแซ่บ
อืม เบิ่งครับกับข้าวว่าอันอิหยังเกาะอิหยังเกาะพี่ซันอิหยังเกาะ
เรือโอ้โห
ว่านเฮ็ดไปวัด
เฮ็ดไปวัด <laughs> วัดวันศีล <laughs>
ว่าเห็ดลงวัด
ว่านนั่น วัน
ดีนะมีพี่พี่พี่เพิ่นมาสมทบมาสั้นสี่คนค่ะ
วันมื้อวันศีล
มันหนักมันหนักยอดหลายกว่าหนักเข่าค่ะ
นั่งกินว่าเบิดแก๊กอีหลี
แม่นครับ ก็เลยมันเลยเหลือ
ค่ะ
เหลือนิดหนึ่งครับผม เดี๋ยวสาวไทบ้านพาม่วนเพิ่นสิ
อหย่างล่ะ
เพิ่นสิ
มาจัดไปพี่เบา
ผ้าเล่มค่ะโอ้
บ่เพิ่นสิ อิหยังเกาะ เข้าไปตุนในท้องเพิ่นเองดอกครับ อีกรอบสอง
ค่ะ
เอากินได้เรื่อยๆ
เพิ่นเป็นย้อนลงหรอกค่ะบางอย่าง
นี่ครับมีโอ
อันนี้เด็กๆกำลังสิเอาน้มกินค่ะ
อืม นี่ครับ มาไปรษณีย์พ้อ พ้อกับ พี่เพิ่นแน่นอนครับผม อยู่ไปรษณีย์ครับผม เฮ็ดงานอยู่ไปรษณีย์ครับ
ครับผม
นี่อ่าสามโมง
ครับ ไปรษณีย์วังสามหมอครับผม
คนหยังจะมารอ
คนเนี่ย
อืม
คนยังท่วงบักพริกเอาดิ
ผมเห็นเอ้า ผมไปเอ้าคือคือคือบ่ปิดใช่ไหม
ผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานบ่าวพื้นเมือง กับ
มันยังไม่เต็มอะค่ะ
พี่พิชพี่ซันครับผมครับผมต้องขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็แอน
สาวไทยบ้านพามวล
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมผ้าพันคอบ่ บ่ออกเลย
มาออกเลย
ค่ะ
อืม
ว่าสิว่าอยู่สิพันจอนฮอดนอนพู้นบ่ค่ะ
มากเลยค่ะ โอ้ยซีโฮมนอนพุ่นเลยค่ะ
จ้ะโอ้ยน่าอยากหาหาผืนใหญ่ๆมาให้อยู่แต่ว่ามันต่ำได้ส่ำนี้ล่ะ
มันหน่อย
<laughs> นี่ครับ ของฝากจากพี่พิชพี่ซันครับผม
ค่ะสวยมากอีหลีงามเท่าไหร่
ได้ผ้าพันคอครับผม อืม อืม
ทำงานฝีมือ
อืม
คนก็งามผ้าก็งามค่ะ
จริงๆค่ะ บี
ครับ อืม
โอ้ลอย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 อยู่ดิ
อืม
ลอยโลดค่ะเพราะว่าจ่อย
<laughs> ครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆครับผม
กับข้าว
กับข้าวแลงอยู่สวนพี่พิชพี่ซันครับผมบ้านสวนนะครับ
จาน
แซ่บๆครับ
เดี๋ยวรอโอกาสหน้าค่ะมาขึ้น
เปล่า
อืม
บ้านสวนนำกันค่ะ
ครับผม
อุ้ยแมนแมน
เดี๋ยว
บอกล่วงหน้าได้หรือจะได้
ค่ะ
ครับ
นี่
ไอด้าเอาเน็ตพ่อมาดูหน่อยลูก
ครับผมขอให้อยู่ดีมีแรงครับผม มีความสุขหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ